สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้ยังสามารถทรงตัวรักษาระดับในระดับที่ค่อนข้างสูง โดยราคาเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ย่อตัวแต่ระดับต่ำสุดเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้า ซึ่งไม่ทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่ระหว่างวันราคาขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดได้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ซึ่งถือว่าใกล้กับระดับสูงสุดในรอบกว่า เกือบ เก้า ปีบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปัจจุบันในภาคบ่ายราคายังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าจุดสองเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ บวกขึ้นมาประมาณ หกจุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่ารายงานผลประกอบการประจำควอเตอร์ สอง ของปี สองพันยี่สิบ ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งจะมีการเปิดเผยขึ้นในสัปดาห์หน้า จะมีการเปิดเผยรายงานหุ้นกลุ่มธนาคารรายใหญ่ของ Wall Street และเป็นการเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสของบริษัทจดทะเบียนบนกระดาน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งคาดการณ์ว่าผลประกอบการของบริษัทดังกล่าวจะร่วงลงประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งเป็นการร่วงลงรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตการณ์ทางการเงินในปี สองพันแปด นอกจากนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักกลยุทธ์การลงทุนระดับสูงของ เอ็น บี พี Paribas มีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียว่าจะมีผลประกอบการที่ย่ำแย่ลง และผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในเอเชียจะไม่มีการฟื้นคืนขึ้นสู่ระดับก่อนวิกฤต จนกว่าจะถึงไตรมาส สาม ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับปรับลดการคาดการณ์ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในเอเชียลงเป็นเดือนที่ ห้า ติดต่อกันในเดือนมิถุนายน แนวโน้มหรือมุมมองเชิงลบต่อผลประกอบการในบริษัทจดทะเบียนที่มีทิศทางย่ำแย่ลงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้เคลื่อนไหวและยังคงทรงตัวได้ในระดับที่ค่อนข้างสูง ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ทั้งนี้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมีปมร้าวลึกในหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางการค้า เป็นการตอบโต้กันระหว่างการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีอำนาจทางการค้าและมีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังคงมีประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองในฮ่องกงและในไต้หวัน รวมทั้งในส่วนของความกังวลเกี่ยวกับสถานะวีซ่าของนักศึกษาจีนหลายแสนคนที่ลงทะเบียนในมหาวิทยาลัยของสหรัฐในแต่ละปีแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวอาจทำให้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้น แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้ข้อมูลการส่งออกของเยอรมนีที่มีการฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนในเดือนพฤษภาคม ขณะที่อุปสงค์ฟื้นตัวขึ้นหลังจากสิ้นสุดการล็อกดาวน์ สถานการณ์และแนวโน้มดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำ ซึ่งมีทิศทางการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับทิศทางสกุลเงินยูโร ยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจที่มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งนี้ในส่วนของการส่งออกของเยอรมนีมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายเดือน หลังจากร่วงลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน และการนำเข้าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากร่วงลง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้า ขณะที่ยอดเกินดุลการค้าเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหก พันล้านยูโร ซึ่งข้อมูลดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจของเยอรมนีที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐที่ยังคงมีสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้รัฐแคลิฟอร์เนียพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันเดียวทำสถิติสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย ซึ่งการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐ สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงและสถานการณ์การระบาดที่รุนแรงมากขึ้นในสหรัฐ ทั้งนี้ในส่วนของผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเปิดเผยว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่ต้องการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และต้องการใช้ห้อง ไอ ซี ยู ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่แนะนำให้จับตา ในส่วนของค่ำคืนนี้แนะนำให้จับตาในส่วนของตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ในเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาที ขณะที่เวลา สามทุ่มจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขสต็อกสินค้าคงคลังประจำเดือนพฤษภาคม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มและโมเมนตัมรักษา ทิศทางหรือโมเมนตัมในเชิงบวกไว้ได้ ขณะที่ระหว่างวันแม้ว่าราคาทองคำจะมีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แต่การอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงของราคาทองคำเป็นไปอย่างจำกัด ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูง อย่างไรก็ตามในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนยังคงเน้นการเปิดสถานะซื้อหรือเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงโดยหากราคาไม่หลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้น บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังแนะนำเข้าซื้อ ทางนี้ประเมินโซนแนวรับแรกในโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อ แต่เมื่อราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ให้จับตาแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของปี สองพันยี่สิบ และเป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ เก้า ปี หากราคายังไม่สามารถผ่านได้อาจจะชะลอในส่วนของ อาจจะมีการแบ่งขายทำกำไรออกไป แต่หากสามารถผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไปในโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังคงเป็นบวก หากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดกรอบหรือ channel ด้านล่างในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งระดับดังกล่าวถือเป็นแนวรับสำคัญ และใช้เป็นจุดเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหรือมีทองคำอยู่แล้ว รวมทั้งเป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุน หากราคามีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงแรง อย่างไรก็ตามข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในค่ำคืนนี้หากมีทิศทางจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์มีทิศทางออกมาดี หรือแสดงให้เห็นถึงจำนวนการจ้างงานในฝั่งสหรัฐที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวอาจกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำได้ จึงแนะนำให้นักลงทุนจับตาดูข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำทิศทางราคาทองคำประกอบกับการวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างรอบคอบ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และขอให้โชคดีในการลงทุน สวัสดีครับ